วันนี้ผมอยู่ที่โกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับผมอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะมาดูกันว่าทริปนี้ผมจะได้ของดีของเด็ดหรือเปล่านะครับผมปะเขามีโปรด้วยทุกคน สวัสดีครับผมทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอชุมแพและผมมาเจอร้านญี่ปุ่นมือสองครับก็อดใจไม่ไหวครับที่จะต้องเข้ามาหาของแปลกๆแล้วก็ของดีๆไปใช้กันนะงั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลังญี่ปุ่นที่เนี่ยจะมีอะไรดีบ้าง เตานี้น่าสนใจทุกคนดูนี่มันแบบมันพับได้อะ แบบพับเก็บได้นะครับเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจนะ 1,100 บาทโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าที่นี่จะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าเราจะเจอของดีหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวผมที่เล็งๆไว้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีโซนแคมปิ้งกับโซนตกปลาแค่นั้นนะที่เป็นเป้าหมายไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโซนอุปกรณ์ตกปลาดีกว่าโซนเด็ดโซนดังไปและแล้วก็ถึงโซนที่ผมชอบที่สุดนะครับผมมักจะใช้เวลาอยู่ในโซนนี้นานที่สุดเพราะว่าผมจะต้องหาว่าอะไรที่มันเหมาะกับผมที่ผมจะเอาไปใช้ได้บ้างนะครับผมและอันไหนที่มันคุ้มที่สุดเนี่ยผมไม่พลาดที่จะเก็บมันไปเลยก็ใช้เวลาอยู่ในโซนนี้พักใหญ่เลยครับผมแต่แล้วปรากฏว่ามารอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่แล้วก็มีของอุปกรณ์ตกปลาให้เลือกน้อยมากๆครับผมสำหรับร้านที่นี่นะแต่สำหรับใครที่สนใจอย่างอื่นนะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็มาลองดูได้
ก็สำหรับร้านนี้นะครับอุปกรณ์ตกปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะแต่ก็ไหนๆก็มาละอุดหนุน ได้แต่ขอเบ็ดอยู่ <laughs> โอ้ กะว่าจะ จัดหนักสักหน่อย